วิธีดูนาฬิกา Seiko ของแท้นะครับ วิธีการดูของแท้ ผมอยากให้เพื่อนๆดูเบอร์เครื่องทั้งหมดสี่จุดนะครับ นะครับสี่จุดเลยเลยนะครับอ่ะเรามาดูจุดแรกก่อน จุดแรกนะครับ ให้เราดูที่ เบอร์เครื่องมันนะ อันนี้เราพูดถึงเบอร์เครื่องมันนะอ่ะตัวนี้จะเขียนเห็นไหม สี่ อาร์ สามหก นะครับ คือเบอร์เครื่องนะครับ สองให้ดูที่ หน้าปัดนะครับ ที่หน้าตรงที่หน้าจอเนี่ย ถ้าเราซูมเล็กๆดูเนี่ย มันจะเขียนอยู่เห็นไหมตรงใต้นี้นะครับ อ่า มันจะเขียน สี่ อาร์ สามหก นะครับ เบอร์เครื่องเขาจะใส่ไว้ ที่หน้าปัดข้างในด้วยนะครับ อ่า ต่อมา ข้อสามก็จะมีที่ นี่ ฝาหลังนะครับ ฝาหลังจะมีบอก อย่างตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สี่ อาร์ สามหก ท่านเพื่อนซูมดูก็จะเห็นเห็นไหม เนี่ยประมาณปลายเล็บผมเห็นไหมอ่า สี่ อาร์ สามหก เห็นไหมครับ สี่ อาร์ สามหก แต่นี้มันเป็นตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่แกะกล่องก็เป็นประมาณนี้เนาะ Special Edition ด้วย อ่า แล้วก็มี Serial Serial Number จะเป็นตัวนี้หกหลักนะครับ ตอนนี้เราไปสามเราไปสามจุดแล้วนะ จุดที่สี่นี่ ใบรับประกัน นี่ครับ สี่ อาร์ สามหก ถ้ามันตรงกันหมดก็ถือว่าโอเค แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีแบบนี้นะ ถ้าของแท้นะครับ นี่ ของแท้ประกันศูนย์ไทยจะมีกล่อง มีผ้านะครับ มีกล่อง นี่ ตัวนี้เป็น Seiko PADI แล้วก็มีถุงด้วยนะครับ ถ้าซื้อเนี่ย ซื้อในไทยนะครับ ลองถามถุง ถ้าถุงแบบนี้แสดงว่าโอเค เป็นไปได้นะครับ เป็นของแท้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ดูที่ เนื้อ ให้ดูที่เนื้องานของสายเห็นไหม สายนาฬิกาที่เป็นดำน้ำเนี่ย สลักมันจะเป็นแบบหมุดนะครับ มันจะเป็นแบบหมุดปริ้นนะครับ ข้างในมันจะมีปริ้นด้วยนะครับ นี่พวกนี้มันจะไม่ใช่แหนบแล้วมันจะทนทานนะครับ ตรงนี้ใส่ดำน้ำได้ แล้วก็จะมีป้ายมาสองอันนะ เดี๋ยวนี้ Seiko จะมีป้ายมาสองอันตลอด อันนี้ก็เป็นของ Seiko PADI นะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ใครได้ความรู้เกี่ยวกับ การดูนาฬิกาของแท้ของปลอมก็มาคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ แล้วใครสงสัยอยากรู้ว่านาฬิกา ตัวเองเนี่ยของแท้หรือของปลอม add ไลน์หรือว่า Facebook มาถามผมได้นะครับ ถามได้ฟรีนะครับ เราไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร โอเคครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย ใครที่จะดูนาฬิกา Seiko นี่ แล้วก็ของแท้อ่ะลืมบอกอย่างหนึ่งของแท้ ภายน้ำมันจะสว่างเพื่อนๆดูนะ นี่เห็นไหม อันนี้ขนาดกลางวันนะเนี่ย สำคัญคือภายน้ำเขาจะคือเขาจะถ้าเป็นรุ่น diver เนี่ยเขาจะเขียวตลอด นะดูดี โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ